สวัสดีครับ วันนี้เรามีนิทานสนุกๆ เรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังกันครับ เป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะง่าย ๆนะครับ แต่เบื้องหลังเนี่ยแฝงแนวคิดที่ทรงพลังมากๆเลย เป็นเรื่องราวของฝาแฝดอัจฉริยะคู่หนึ่ง ที่จะเปลี่ยนวิธีที่เรามองสิ่งต่างๆ รอบตัวไปเลยเหรอครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้คำว่า data หรือข้อมูล กับ information หรือสารสนเทศเนี่ย เออ มันต่างกันยังไงกันแน่ คือบางทีเราก็ใช้สลับไปสลับมาจนงงใช่ไหมล่ะครับ เอาเป็นว่านิทานที่เรากำลังจะเล่าเนี่ย มีคำตอบให้แน่นอนครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับ มีฝาแฝดอยู่คู่หนึ่ง คนพี่ชื่อข้อมูล ส่วนคนน้องชื่อสารสนเทศครับ ถึงจะเป็นแฝดกันนะ แต่จะบอกว่านิสัยนี่ต่างกันคนละขั้วเลย คือคนพี่ที่ชื่อข้อมูลเนี่ยนะคะเขาเป็นเหมือนนักสะสมตัวยงเลย ชอบจดจดทุกอย่างที่เห็น ไม่ว่าจะเป็นคะแนนสอบของเพื่อนทุกคน รายชื่อนักเรียน หรือกระทั่งว่าคุณครูจามไปกี่ครั้งในห้อง โอ้โห จดหมดเลย ในขณะที่น้องสาวสารสนเทศเนี่ยเป็นสายนักคิดครับ เธอไม่ได้สนใจจะเก็บทุกอย่าง แต่จะมองหาคำตอบเดียวที่สำคัญแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นจนได้ครับ อยู่มาวันหนึ่ง คุณครูมีคำถามสำคัญมาก แต่ปรากฏว่าหนึ่งในฝาแฝดคู่นี้กลับให้คำตอบที่ครูต้องการไม่ได้ซะงั้น คุณครูก็เดินเข้ามาถามเลยครับว่า ข้อมูล คะแนนสอบเฉลี่ยของห้องเราเนี่ยมันเท่าไหร่หรอ เป็นคำถามที่ฟังดูเหมือนจะง่าย ๆนะครับ แต่มันกลับสร้างปัญหาขึ้นมา ข้อมูลก็พยายามตอบเต็มที่เลยนะฮะ เขาบอกเออ มีคนได้ เจ็ด ครับ แล้วก็มี แปด มี ห้า มี เก้า มี สิบ คือคะแนนมันเยอะไปหมดเลยครับครู โอ้โห คุณครูได้ฟังนี่กุมขมับเลยครับ คือถึงแม้ว่าข้อมูลเนี่ยจะมีข้อเท็จจริงทุกอย่างอยู่ในมือนะ แต่เขาให้คำตอบที่มันเอาไปใช้ต่อไม่ได้เลย แล้วจังหวะนั้นเองครับ สารสนเทศ น้องสาวของเขาก็เดินเข้ามาพอดีเลย เธอเห็นตัวเลขกองมหึมาที่พี่ชายรวบรวมไว้เนี่ยนะ ไม่ได้มองเป็นเรื่องน่าปวดหัวเลย แต่กลับมองว่านี่แหละคือโอกาสที่จะสร้างอะไรที่มีประโยชน์ขึ้นมาได้ คือสารสนเทศเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ตัวเลขลอยๆ ครับ แต่เธอมองเห็นเป็นกระบวนการเลย เริ่มจากอะไร หนึ่ง. รวบรวมคะแนนทั้งหมดมาจากพี่ชายก่อน สอง. เช็คให้ชัวร์ว่าตัวเลขทุกตัวมันถูกต้องจริง ๆ และ สาม. นำทั้งหมดนั่นแหละ มาคำนวณเพื่อหาคำตอบที่แท้จริง และนี่แหละครับคือช่วงเวลาสำคัญ จากตัวเลขที่ดูวุ่นวายสับสน ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นตัวเลขเดียวที่มันปิ๊งขึ้นมาเลย ชัดเจนแล้วก็มีประโยชน์สุดๆ นั่นก็คือ ค่าเฉลี่ยของทั้งห้องคือ เจ็ดจุดแปด ค่ะ โอ้โห ง่ายเลย คุณครูได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มกว้างเลยครับ บอกสุดยอดไปเลย เดี๋ยวครูจะเอาตัวเลขนี้ไปวางแผนการสอนต่อ เหตุการณ์นี้แหละครับ ที่ทำให้ทั้งสองคนกลายเป็นคู่หูอัจฉริยะประจำโรงเรียนไปเลย เป็นทีมที่แบบว่าใครมีปัญหาก็ต้องนึกถึงคู่นี้ก่อนเลย ข้อมูลเองก็เพิ่งจะมาเข้าใจคุณค่าของตัวเองก็ตอนนี้แหละครับ เขาหันไปคุยกับน้องสาวเลยนะว่า อ้าว แบบเนี้ยพี่ก็มีประโยชน์นะสิ เพราะถ้าไม่มีพี่เก็บตัวเลขไว้ให้เนี่ย น้องก็ไม่มีอะไรไปคำนวณใช่ไหมล่ะ ถูกต้องเลย ใช่เลยครับ นี่แหละคือหัวใจสำคัญ มันคือบทบาทที่ลงตัวของทั้งคู่ ข้อมูลทำหน้าที่เป็น นักสะสม ส่วนสารสนเทศก็เป็น นักคิดวิเคราะห์ สองคนนี้จะขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้เลยจริง ๆ และพอเขาทำงานร่วมกันแบบนี้ มันก็นำไปสู่การตัดสินใจที่ฉลาดขึ้นมาก ๆ ในโรงเรียนเลยนะครับ อย่างเช่น คุณครูเนี่ยก็เอาสารสนเทศเรื่องคะแนนเฉลี่ยไปวางแผนต่อได้ว่าจะสอนเสริมเมื่อไหร่ดี หรือเอาข้อมูลยอดขายของร้านค้ามาดู แล้วตัดสินใจได้ว่าจะสั่งอะไรมาขายเพิ่ม หรือแม้กระทั่งจะจัดกิจกรรมอะไรให้นักเรียนดี ทุกอย่างมันดีขึ้นหมดเลย เอาล่ะครับ ทีนี้จากนิทานสนุกๆที่เราฟังกันไปเมื่อกี้ เรามาสรุปบทเรียนสำคัญที่ซ่อนอยู่กันดีกว่า นั่นก็คือการเดินทางจากข้อมูลไปสู่สารสนเทศครับ คำว่าข้อมูลหรือ Data เนี่ยนะครับ มันก็คือข้อเท็จจริงดิบๆ เลย เป็นตัวเลขดิบๆ ที่ยังไม่ได้ผ่านการจัดการหรือวิเคราะห์อะไรทั้งสิ้น ก็เหมือนกับลิสต์คะแนนสอบยาวเป็นหางว่าวของนักเรียนแต่ละคน อย่าง เจ็ด แปด ห้า เก้า สิบ ที่พี่ชายเป็นคนเก็บมานั่นแหละครับ ส่วนสารสนเทศหรือ information เนี่ยก็คือข้อมูลที่ผ่านกระบวนการมาแล้วนั่นเองครับ มีการจัดระเบียบ วิเคราะห์ แล้วก็เอามานำเสนอในรูปแบบที่มีความหมาย ที่เอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้จริง ๆ เหมือนกับคะแนนเฉลี่ย เจ็ดจุดแปด ที่น้องสาวเป็นคนคิดออกมาให้ เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ และนี่คือบทสรุปที่ผมว่ามันสวยงามมากเลยนะ จากฝาแฝดคู่นี้ที่บอกว่า ถ้าอยู่คนเดียวเราอาจจะดูธรรมดาธรรมดา แต่พอเราทำงานด้วยกัน ทุกอย่างมันจะชัดเจนแล้วก็มีคุณค่ามากขึ้น โอ้โห มันโชว์ให้เห็นความสัมพันธ์ที่แบบขาดกันไม่ได้เลย ระหว่างข้อมูลกับสารสนเทศได้ดีมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้ลองกลับไปคิดกันเล่นๆนะครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มีข้อมูลดิบๆ อะไรบ้างที่นอนรออยู่เฉยๆ รอวันที่จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสารสนเทศที่มีประโยชน์ ลองมองไปรอบๆ ตัวดูสิครับ ไม่แน่ว่าเราอาจจะเจอคำตอบที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ก็ได้